ของเต็มรถอะ <laughs> บ้านหลังเนี้ยของเต็มรถ พร้อมมาก โอ้โห มีทั้งคงทั้งแก๊สปิกนิกนะคะ มีเตาปิ้งย่าง พร้อม มีความอยากให้น้องไปเล่ ล่นด้วย พากันมา ก็เอาคาดอยู่นะ แต่ไม่ได้คาดแบบไอ้นั่น ไม่ได้คาดแบบว่าแน่นอะ ใช่ใช่ เออ
ต้องไปดูสูตรเนาะ
ไปครับ
ต้องไปดูงาน
วันที่ 22 กันยา 22 กันยาเขาจะเปิดอบรมเขาฉลองครบ7 ปี อบรมฟรี ซื้อของ10,000ได้ของรางวัลแจก
แกเป็นที่ปรึกษาได้ใช่ไหม
เขาเป็นเขามี
เราไปดูงานได้ไหม
เขาบอกจริงเขาบอก คือเวลาสอนเนี่ยเขาเข้าสวนเขาแต่งจริงเขาดู แล้วแต่ทำตามเขาเนี่ยเป๊ะ
ต้องมีพี่เลี้ยงว่าผมว่าเนาะ
เขาคือ
ต้องมีพี่เลี้ยงเนาะ
เชื่อเปิดใจไปเขาเลยเขาไปเนี่ยเขาไป แม่สายเชียงรายจังหวัดตาก กำแพงเพชรเขาไปหมดเลยนะเขาไปเยี่ยมเลยนะจริงเขาไปเลย
ถ้าไม่อย่างนั้นต้องหาพี่เลี้ยงแหละ
เชื่อผมไปเปิดใจอย่าไปทำ เขาคงมีตังค์เหลือนี่หว่า
อร่อยด้วย
ไปผมนั่งเครื่องบินไป เครื่องบินไปแล้วผมนั่งเครื่องบินไปลงเชียงใหม่แล้วเจ้าของรถไปรับผมมานะ
พ่อก็จะได้จังหวัด
นะ
พ่อก็ใช้มีพ่อ
เยอะแยะเลยผมเลยขอให้เรียนเชียงใหม่
ที่มาเชียงใหม่เลยว่าที่ทำที่ผู้หญิง
ผมเป็นคนชอบเที่ยวเชียงใหม่ ปีที่แล้วผมไปกับเที่ยว ผมเป็นคนชอบเที่ยว
พี่ชอบบรรยากาศอะไร
มี
โอ้โห จัดเลย น้องบอกอยากกินเมี่ยงหมี่
ก็เขาบอกว่า
ก็ต้องจัดให้
อยากกิน
เออ น้องอยากกินก็ต้องจัดให้เลยนะคะตำน้ำพริกไว้ตั้งแต่ หัววันเลยนะคะ แซ่บอีดีเด้ มาจ้า คลองมะเดื่อกันจ้า น้ำกำลังเยอะ อากาศเย็นๆ ต้องลงเล่นน้ำนะ ถ้าไม่เล่นน้ำก็จะร้อนนิดนึง เราต้องลงเล่นน้ำนะคะ โอ้โห น้ำลงเล่นน้ำแล้วเย็นสบายขึ้นมาทันทีเลยนะคะ เราต้องเดินข้ามตรงนี้ไป สะพานไม้ไผ่ นี้ ฝั่งนี้ แล้วก็ เดินไปฝั่งนี้ น่าเล่นมาก น้ำเย็นชื่น ทำอะไรกัน ลึกไหมลูก ลึกไหม น้ำลึกไหม
ได้อยู่ ได้กินข้าว กินยังแม่
กินอะไรครับ
ตอนนั้นใจหายใจไม่ออก5 โมงยังแม่
โอ้ โอ้ยังเลย น้องหิวข้าวหรือยังครับ
กี่โมงแล้วครับ
ตอนนี้กี่โมงไม่รู้ ดูไม่ได้ เพราะว่ากำลังถ่ายวิดีโออยู่ หิวข้าวกันหรือยัง ยังไม่หิว น้องเติ้ลหิวหรือยังครับ
จับปลาไม่ได้อะ
จับปลาไม่ได้ให้สำหรับความตั้งใจ100 บาท
น้อยเกิน
น้อยเกินก็ตัวเองจับไม่ได้อ่ะ <laughs>
จับปลา50,000เนี่ย
ต้องดูก่อนว่าเอาไปทำอะไร
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ ราคาเก้กระดักระเบิด
โอ้โห กระโดด อะไร จับได้เหรอ จับไม่ได้มั้ง จับไม่ได้ ตัวกิ้งก่า ลอยตัวที่นี่ ลอยได้อยู่ไหม ลองสิ ลองดูสิ ยังลอยได้อยู่หรือเปล่า เอาลืมแล้วเหรอ พี่วินวินสอนอ่ะ โอ้โห น้องหิวข้าวแล้วใช่ไหม
ยังครับ
<laughs> ถ้าน้องหิวก็ได้กินเลย
ตอนนั้นเรียกอะแม่
ครับ
อันนั้นอ่ะ
อะไรครับ
เออไม่ติบอกให้ไม่ให้พูดตอนถ่ายวิดีโออ่ะ
<laughs> โอเคครับ น้องจะกินอันนั้นใช่ไหม เดี๋ยวจะกินไก่ทอด กินไก่ทอดไหม ไม่
มีไก่ทอดด้วยเหรอ
ครับ
ลาไป
รองเท้าน้องหลุด พี่ตั้นรองเท้าน้องหลุด รองเท้าน้องหลุดอยู่นู่น
ไปดูกันว่าถ้าเกิดละอองแก้วเสือไป กระโดดให้ได้ เอากระโดดไปเลยหนึ่งสองสาม กระโดดสิ กระโดดพี่ไม่ไหวแล้ว กลัวอะไร
สนุกไหมครับ ไปยังจะไปกินข้าวกันหรือยัง หิวกันหรือยัง
เฮ้ย กระโดดลงไปทันทีเลย แข่งปลาหินกันใครมาด้วยกัน
คลองมะเดื่อนะคะ อ๋อก็เป็นสะพานที่เราเดินข้ามมาเมื่อกี้นะ อ๋อ เดี๋ยวรอก่อนนะ อันนี้ก็เป็น คลองมะเดื่อนะคะ อันนี้สะพาน เดินข้ามไป น้ำเย็นสดชื่นนะคะ
ตัวเองแล้วบอกธนาคารด้วยนะ
ทำอะไรอยู่ครับ ตอนนี้กำลัง
มีบ้านเลขมีบ้านหลังอะไรบ้าง
เล่นเกมเศรษฐีเป็นเศรษฐีกันอยู่
ห้า
แม่ถ่ายคนข้างซ้ายตั้นคือใครแม่
มีบ้าน
น้องชายตั้นเหรอคะนี่คือพี่
บ้านใครบ้าง ตั้น
น้องอะไรนะ
ตอง
ตัวสีขาวใช่ไหม
พี่เตย
หลังที่สี่ใช่ไหมของตั้นได้2,000น่ะหนู
อันนี้พี่เตย เติ้ล น้องไต
จ่ายให้พี่ตั้น50 บาท
พี่ตอง พี่ตั้น อือหือรวยกันใหญ่เลย โอ้ เป็นธนาคารรวยสุด ธนาคารรวยที่สุด
ตาหนู
<laughs>
เออนี่มีควันนี้เนี่ยมี
ดูบ้านตัวเองนะ4
กลิ่นด้วยนะเนี่ยใช่ไหม
5
มีควันและไล่ยุงด้วย
6ใครบ้านหลังที่6ของใครดูเลขด้วยของ ไม่มี
เอาเจ้าของมาหรือเปล่าเนาะ
ตื่นเช้ามาก็ทำกับข้าวกันอีกแล้วพ่อครัว กับผู้ช่วย กับโอ้โห มีขนมกินแล้วก็ลูกชิ้นทอด ไส้กรอก เป็นขนมแต่เช้าเลย อ้าวมีใครสนใจเล่นน้ำบ้าง มีใครสนใจเล่นน้ำบ้าง โอ้โหแรงมากเลยอ่ะวันเนี้ย เมื่อคืนน้ำขึ้นเต็มฝั่งเลยอ่ะ น่ากลัวมาก ฝนตก น้ำขึ้นเกือบล้น แต่ก็ยังไม่ล้น สะพานพังไปเลย วันนี้คนเยอะนะ จะพาน้องมาที่ลึกๆ เอ้ย เราจะกลับบ้านกันแล้วนะครับ อือหือ เอ้า โอ้พ่อต้องไปเร็วๆพ่อ หรือเปล่า หรือว่าไปช้าๆโอ้
ไป บายบายเลยสาวๆเลยบายสาว
โอ้ บาย มาตรงนู้นอีกคันนึงเออ มาแล้วโอเคพ่อเบี่ยงซ้ายนี่ให้แม่หน่อย เบี่ยงซ้ายนิดหน่อย ไม่ได้ใช่ไหม โอเค โอเคครับไปได้เลย บ๊ายบาย เขื่อน เอ้ยบ๊ายบายคลองมะเดื่อ กลับบ้านก่อนนะโหลุ้นมากเลยเมื่อคืนอะน้ำเกือบ โอ้เต็มเลยอะแบบน่ากลัว แต่ก็ไม่เคยขึ้นมาใช่ไหมล่ะ ก็เลยไม่น่า
พูดถึงแบบ
เป็นห่วงเท่าไหร่
ตัวแต่น้อยมัน
เล่นน้ำ3 วัน
แต่น้อย
2 วัน 3 วัน
อืม
วิวดีมากเลยนะต้นส้มโอต้นมะม่วง โอ้ผลไม้ โอ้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 
แล้ว
ที่ไหนคะ ที่ไหนคะใกล้ๆอ่ะ
ชะอม ชะอมชะอมไหม ชะอมเหรอ หลับกันหรือยัง
ต้อง ต้องซื้อเกาใหม่
บ๊ายบายเขียวแล้ว
ไม่กินก็ยกต้นถ้าต้องซื้ออันนี้ใหม่แม่
นี่อะไรลูกซื้ออะไรกาวอะไร
เขาบอกต้องเอาเกาให้แก่
ไม่เห็นรถคันนี้
อ๋อ
ถ่ายรูปถ่ายรูป เออนั่นแหละ
ยางเขา30 ไร่ยาง10 กว่าปียางกรีดไม่ได้ตังค์เลย
ไม่เอาขายแค่เท่าไหร่นะ
ไร่ละแสน เอาลูกเขาเอา แม่เขาแก่แล้ว
ไม่ถูกจังพี่ ไม่ละแสนมียางพร้อมไหม
มีเอาไม่ถูกไม่จับต้องได้
3 ล้านกว่านะ
อะ
ครับแม่
แล้วไม่ลำบากเลยเดินเข้าถามซื้อไม่ซื้อไปดูเอามาเที่ยวไปเที่ยวเนี่ยไปดูหรือไปเที่ยว
ทำไมพี่สาวผมไปซื้ออยู่เชียงแสนที่เชียงแสนใช่ไหม
คือที่นี่เนี่ยเขาบอกแสนเดียวผมก็เลยป้ายเลยบอกเราไม่บอกบอกเล่าให้ฟัง
แล้ว ไม่จับ
แต่ต้องได้จับต้องได้ คือซื้อแล้วเนี่ยเราทำนี้เราเรียกเขาไปโอนให้เขาเปลี่ยนเป็นโฉนดแล้วเราทำโฉนด